ในตอนแรกคนก็จะมีความรู้สึกโอ้มันไม่ค่อยได้แสดงฝีมือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าคะแนนเสียงเนี่ยต่ำๆพอๆกันมาและถ้าดูจากโพลนะครับมันก็น่าสนใจแต่ละโพลเนี่ยก็ห่างกันประมาณเท่าไหร่1หรือ2บางแห่งก็ชนะทรัมป์บางแห่งก็แพ้ทรัมป์ซึ่งอันนี้หมายความว่าสูสีขึ้นมาแข่งได้ ถ้าเกิดสมมุตินะฮะว่ากามาลาขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นคนผิวนะครับในกรณีเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะคะแนนเสียงเขาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่สีผิวอย่างเดียวอย่าลืมว่าดีโมแครตนั้นเป็นอันหนึ่งคือฐานเสียงเขาเป็นพวก union ในการที่เขาเป็นรองเขาก็ไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่เลวในการประชุมระหว่างประเทศที่เขาไปแทนไบเดนเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีสังเกตดูเพราะถ้าไม่ดีนะจะเป็นคนที่ฮือฮากันมากเลยมันแสดงให้เห็นชัดว่าคุณทำหน้าที่ไม่เลวเลยถึงช่วงที่เขาจะต้องแสดงฝีมือมากขึ้นแล้วก็คงจะต้องอยู่ที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวตัดสินยังไงความไม่แน่นอนยังมีอยู่ทรัมป์ยังมีความได้เปรียบทรัมป์เนี่ยกับโต้วาทีเก่งสามารถม็อกคนเก่งกมลาจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับมีนโยบายมีอะไรขึ้นมาแต่ตอนนี้เจอศึกหนักศึกจริงจะแก้เกมยังไงอันนี้เราก็ต้องมาดูต่อแต่ถ้าดูจากแนวนโยบายค่อนข้างจะมีการซิกนะครับจะแตกต่างกันไม่มากมายเท่าไหร่ครับ
เดโมแครตเขาค่อนข้างที่จะเน้นนโยบายที่ค่อนข้างจะเป็นเอกภาพนะคะ ใครมาก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกัน แต่ว่าถ้ามองถึงความเป็นตัวตนคุณสมบัติของกมลา แฮร์ริสเนี่ยมีความโดดเด่นมีจุดแข็งยังไงคะอาจารย์
ถ้าเป็นตอนแรกคนก็จะมีความรู้สึกโอ้มันไม่ค่อยได้แสดงฝีมือเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยได้แสดงฝีมือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าคะแนนเสียงเนี่ยก็ยังอะไรครับต่ำๆพอๆกันมานะครับแต่ว่าพอ มาถึงช่วงที่เริ่มที่จะมาอะไรครับเริ่มที่จะให้ไบเดนคะแนนเสียงเขาก็พุ่งขึ้นมาแล้วและถ้าดูจากโพลนะครับมันก็น่าสนใจเพราะจากโพลเนี่ยมันมีหลายโพลนะแต่ละโพลเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะว่าหนึ่ง นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวรองประธานาธิบดีด้วยนะนี่ต้องยอมรับนะฮะถ้าหากไม่มีรองโพลบางแห่งนะก็ห่างกันประมาณเท่าไหร่1หรือ2บางแห่งก็ชนะทรัมป์บางแห่งก็แพ้ทรัมป์นะครับซึ่งอันนี้หมายความว่าสูสีขึ้นมาแข่งได้แต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาจะต้องเอาใคร ขึ้นมานึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดสมมุตินะฮะว่ากามาลาขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นคนผิว คงจะเอาขึ้นมาคนที่เป็นรองน่าจะเป็นผิวขาว นึกออกไหมครับผิวขาวนะครับในกรณีเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะคะแนนเสียงเขาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่สีผิวอย่างเดียวนะครับและอย่าลืมว่าดีโมแครตนั้น เป็นอันหนึ่งคือฐานเสียงเขาเป็นพวก union เพียงแต่พอมาตอนหลังเนี่ยทางด้าน union ชักไม่พอใจไบเดน นะครับแต่เขาไม่ได้ไปเลือกของพรรครีพับลิกันเพราะฉะนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ใน convention ของรีพับลิกันเนี่ยประธาน union นะครับก็เรียก Teamster เนี่ย เข้าไปพูด แต่เขาออกมาพูดบอกเขาไม่ได้เลือกรีพับลิกันเพียงแต่เขาขอบคุณมากที่คุณเชิญผมมา เพราะโดยปกติเขาไม่เคยได้รับเชิญ แล้วก็บอกต่อคราวนี้เขาจะไม่ไป
ค่ะ
endorse ใคร แสดงว่าอะไรเขาไม่ได้อยู่กับรีพับลิกันเพียงแต่ไม่พอใจทางด้านของเดโมแครตจากเรื่องของไบเดนเพราะฉะนั้นในกรณี คะแนนเสียงอันนี้ถ้าอัตมาเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็ยังเป็นส่วนที่เขาพยายามที่จะดึงพวกนี้เพราะมันเป็นฐานเสียงของทางด้านเดโมแครตมาเกือบมาตลอดเลย ซึ่งเป็นจำนวนเยอะนะครับที่อยู่ใน union ต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมคิดว่าที่สำคัญ เพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าการต่อสู้เนี่ยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับกมลา
ค่ะ
ฮาริสมันนะครับ ในระยะหลังในการที่เขาเป็นรองเขาก็ไม่ได้โดดเด่น แต่ก็ไม่เลวในการประชุมระหว่างประเทศที่เขาไปแทนไบเดนเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้ดี สังเกตดูเพราะถ้าไม่ดีนะจะเป็นคนที่ฮือฮากันมากเลยเพราะการที่คุณไปแล้วนะครับไม่มีเสียงฮือฮาต่างๆเหล่านี้มันแสดงให้เห็นชัดว่าคุณทำหน้าที่ไม่เลวเลย และนี่คือเหตุผลค่ะเขาทำหน้าที่ไม่ก็ดี รับรองนะการตอนนี้คนก็บอกเฮ้ยไม่ไหวเว้ย เอารองประธานาธิบดีคนนี้ขึ้นมาท่าทางจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เขาคิดว่าใช้ได้ แต่ว่าเกมนี้มันไม่ใช่ใช้ได้อย่างเดียว ถึงช่วงที่เขาจะต้องแสดงฝีมือมากขึ้นแล้ว เพราะว่ามาเจอกับทรัมป์นะครับทรัมป์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญคือทรัมป์เนี่ยเขาเก่งมากในการที่อะไรครับสร้างคะแนนเสียง เพราะหนึ่งโซเชียลมีเดียที่เขาใช้เนี่ยมันประสิทธิภาพสูงมาก
อืม
เพราะว่าเขามาจากเรื่องของอะไรครับ เรื่องของโทรทัศน์อะไรกันสองการพูดจาต่างๆเหล่านี้มันทำให้โลกของเราเนี่ยอยู่ในยุคที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียมาก
งานสื่อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพูดจริงพูดโกหกนะคนนะ บางแยกแยะไม่ถูกนะครับโกหกก็ชื่อว่าจริง จนกระทั่งมีหนังสือประเภทเขาเรียกว่าอะไรครับ The Death of Truth ความตายของความจริงทรัมป์สามารถทำให้โกหกนะจนกระทั่งโกหกกันทั้งพรรคเลยนะครับมีการยอมรับเลยว่ามีการโกงการเลือกตั้ง ซึ่งมันน่าเชื่อเลยนะมาจนถึง 4 ปีก็ยังยอมรับแล้วก็มีคนเชื่อที่ตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้แทนที่จะเป็นจุดอ่อนของทรัมป์นะกลายเป็นคนนะตอนนี้ไม่ได้คิดถึงทรัมป์ในเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
และทรัมป์นะมีจุดอ่อนถ้าเป็นคนอื่นนะป่านนี้ไปแล้ว ถูกฟ้อง4คดีอ่ะคุณคดี hush money นะครับคดีเดียวถ้าเป็นคนอื่นไปแล้ว คดีเอาเอกสารออกมาตอนนี้รอดแล้วนะครับที่รอดเพราะอะไรครับเพราะทรัมป์ตั้งผู้พิพากษานะครับที่มาพิพากษาเขาเนี่ยเขาเป็นคนตั้งที่อะไรครับที่ฟลอริดาก็รอดแล้วนะครับอีก2คดีเรื่องของอะไรครับเรื่องของวันที่6นะครับกับอีกคดีหนึ่งก็คือเรื่องที่จอร์เจียทีนี้ตัวที่สำคัญก็คือทรัมป์นะครับตั้งคนนะที่อยู่ในศาลสูง นะกลายเป็นช่วยเขาหมดเลย เพราะฉะนั้นนี้นะหนึ่งก็คือเขาเก่งอะนะครับสามารถที่จะสร้างคนนะฮะแล้วก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ในการที่จะช่วยทำให้เขาเนี่ยรอดจากเรื่องใหญ่ๆ ถ้าเป็นคนอื่นไปตั้งแต่ต้นแล้ว กับอันต่อไปที่สำคัญอีกอันหนึ่งทรัมป์นะครับสามารถที่จะอะไรครับเหมือนกับดาราหนังเลยนะครับถูกยิงเสร็จแล้วยกสองมือทำให้คนเวลาดูหนังหนังอเมริกันเข้าใจไหมครับโอ้โหเหมือนกับตอนที่อเมริกาชนะในหนังอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะครับโอ้โหคนก็เหมือนมันจะได้คะแนนเสียงส่วนหนึ่งจากไหนครับ
ค่ะ อืม
จากคนประเภทหนึ่งที่มีความรู้สึกพวก independent เนี่ยเฮ้ยโอ้โหนี่มันสู้ทรหดเว้ยโอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้มันทำให้อเมริกัน great ได้นะเบื้องหลังจะเป็นยังไงช่างหัวมัน มันก็จะมีคนประเภทนี้อยู่นะครับในแง่นี้ กับอีกส่วนหนึ่งที่เขากำลังเล่นอยู่ เขาเรื่องนี้บอกว่าอะไรครับ พระเจ้าช่วย อันนี้มันมีผลในทางด้านนะครับเหมือนกับว่าอะไร
ค่ะ
God bless you อะอะไรครับมันน่าจะนะห่างกันเท่าไหร่ครับที่ยิงหู
อืม รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ข้างเขาค่ะ
เศษหนึ่งส่วนอะไรของนิ้วอะ ได้ไหมครับ ซึ่งมันเหมือนอัศจรรย์เลย แล้วก็ใช้ตัวนี้มันทำให้คนมีความรู้สึก
อืม
เฮ้ยอะไรครับ เป็นคนที่พระเจ้าเลือกมาไว้เนี่ยนะครับในโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของทรัมป์นะครับ
ค่ะ
ทั้งที่จุดทรัมป์เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นนะแผลนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ทรัมป์สามารถให้คนเนี่ยละเลยแผลทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาสนใจในส่วนที่เขาเนี่ย make America great นะครับ แล้วกล้าที่จะทำอะไรหลายอย่างนะครับ แต่ไอ้ตัวที่เป็นเนื้อเป็นหนังที่ทำให้คนเลือกเขาหนึ่งภาพลักษณ์ของเขาในเรื่องของการบริหารตัวเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาบริหารในช่วงที่เขาเรียกว่าพอเศรษฐกิจเขาลดภาษีขึ้นมา แต่ว่าเอาเข้าจริงๆไบเดนเนี่ยบริหารเศรษฐกิจดีมาก เพราะว่าเกิดวิกฤตก็บริหารได้ดี แต่คนนึกถึงทรัมป์นะครับในด้านนี้มากกว่า เพราะว่าไบเดนไปเจอเรื่องของเงินเฟ้ออันนี้ที่หนึ่งกับสิ่งที่คนถูกใจทั่วประเทศอเมริกา คือทรัมป์เอาหนักสำหรับพวกลี้ภัย ซึ่งต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ทุกประเทศอ่ะจะไม่พอใจพวกซ้าย จะพอใจขวาเพราะต้องเอาหนักพวกลี้ภัยเนี่ยทำให้เขามีปัญหา อันนี้เป็นคะแนนเสียงของทรัมป์ที่สูง กับอีกอันหนึ่งที่คนชอบมาก พวกรวยๆเพราะอะไรครับลดภาษีหั่นแหลกเลยอ่ะนะครับ แล้วก็อะไรครับลดภาษีนะเงินได้นิติบุคคลเนี่ย ลดจาก 35 ในช่วงแรกเหลือ 21 ตอนนี้เขาบอกต่อ ตอนแรกบอกว่าเหลือ 20 เห็นตอนหลังบอกเฮ้ยอาจจะ 15 เว้ย แล้วยังมีลดภาษีตั้งเยอะแยะ แต่เขาก็เก่งอย่างหนึ่งนะครับ เอาใจเด็กหนุ่มเด็กสาว เด็กหนุ่มเด็กสาวทำไง นะครับนะจะลดภาษีค่าทิปนึกว่าครับไอ้พวก service charge อะนะครับเอาพวกเด็กหนุ่มเด็กสาวฟังแล้วโอ้โหดีใจเว้ยดูให้ความสนใจกับ
ค่ะ
service charge ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเนื้อ
ช่วงหลังๆมาเชียร์บิตคอยน์ด้วยนะคะอาจารย์คะ
ใช่บิตคอยอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้มันก็เป็นการดึงเรื่องโซเชียลมีเดียเขารู้จักหาเสียงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อะไรครับบางทีก็เล่นละครเข้มข้นนะครับ แล้วก็เข้มข้นอีกส่วนหนึ่งในภาวะที่แบบนี้คนก็มีความรู้สึกเฮ้ยในภาวะที่เงี้ยต้องการคนประเภทอเมริกา ประเภทเข้มข้นพอเข้มข้นปั๊บจะดีลกับใครดีลกับปูตินได้ดีลกับเกาหลีเหนือได้ นะครับอะไรตรงนั้นแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือนะครับสามารถที่จะทำให้คนบางส่วนที่ไม่พอใจเรื่องของอะไรครับเรื่องของยูเครนเนี่ยวันเดียวนะรับรองนะจะจบ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นตัวที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งนะครับมีความรู้สึกว่าไอ้เบื้องหลังนิสัยใจคอจะยังไงไม่ต้องสำคัญนะไอ้ตัวสำคัญกว่าคือตรงนี้นะครับแต่ว่าผมขอเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
อเมริกันตอนนี้กำลังแยกขั้ว ตอนที่เราพูดอยู่นะฮะมันหมายถึง emotional นี่ก็กำลังดูว่าทรัมป์กำลังโอ้เขาเรียกว่าอะไร annoy มาตอนนี้เขาไม่ได้เรียกทรัมป์ว่าประธานาธิบดีเขาเรียกว่าพระเจ้าเรียกว่าอะไรพระมหากษัตริย์แล้วเพราะอะไรครับโอ้โหขั้นมา annoy annoy ก็คือสูงมากแต่อย่าลืมนะครับอเมริกันมันมีการแยกขั้ว
ค่ะ
การแยกขั้วเนี่ยจะมีการสวิงนะครับในส่วนหนึ่งยากมากเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของกลางต่อกลางสวิงไปซ้ายเพราะฉะนั้นคนส่วนหนึ่งนะครับจะไม่พอใจทรัมป์นะครับไม่พอใจแบบที่เรียกว่าไม่หนึ่งไม่พอใจทรัมป์เพราะหนึ่งนะครับคนเหล่านี้นะครับ ไม่พอใจทรัมป์เพราะเรื่องของอะไรครับเรื่องของจริยธรรมจรรยาบรรณไม่พอใจทรัมป์เพราะอะไรครับมันเป็นอะไรครับสัญลักษณ์ของอะไรครับสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยที่กำลังมีปัญหาอันนี้มันอยู่ในนั้นกับที่สามทรัมป์เป็นคนที่เริ่มกระแสความรุนแรง แต่ว่าโชคดีเป็นอีกฝ่ายหนึ่งมาเล่นรุนแรงเขาก็เลยทำให้คนก็ไม่ได้นึกจริงๆการรุนแรงเนี่ยสังเกตดูคำพูดมันเริ่มต้นจากทรัมป์ก่อนหน้านี้ทั้งนั้นแต่ทรัมป์กลายเป็นผู้ถูกกระทำแต่คนเหล่านี้ไม่ลืมเพราะว่าคนเหล่านี้มีความรู้สึกว่ากลุ่มที่เป็นขวาจัดนะฮะแต่ละคนก็รุนแรงทั้งนั้นและยิ่งมีเหตุผลก็คือโปรเจกต์25เป็นโปรเจกต์ที่คนหน้าที่ไบเดนถือว่าเนี่ยเป็นตัวที่จะเล่นงานทรัมป์ได้เพราะนั่นแสดงว่าเห็นว่าคุณกำลังที่จะเปลี่ยนแปลง การเมืองการปกครองของอะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับกับอีกกลุ่มนึงที่เป็นพวกยากไร้เนี่ยพวกนี้ยังมีความรู้สึกว่าตรงนี้แต่แน่นอนกลุ่มที่อยู่กับทรัมป์ fix คนที่ต้องการ Make America Great Again ผิวขาวต้องการที่จะอะไรครับใช้นโยบายที่แข็งกร้าวสองต้องการอะไรครับคนรวยนะครับโอ้โหได้ภาษีอื้อเลยบริษัทใหญ่ๆนะครับต่างๆเหล่านี้กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นจนแต่คนเหล่านี้ก็เจอปัญหาเรื่องของอะไรครับโอ้โห เรื่องของเงินเฟ้อเรื่องต่างๆคนเหล่านี้ก็คือนึกถึงทรัมป์ในขณะดีถ้าทรัมป์มาเศรษฐกิจดีนะครับในขณะที่ไม่ได้ดูตัวเลขนะครับเพราะตัวเลขทางด้านทรัมป์ของไบเดนโอ้ยเศรษฐกิจดีคนตกงานน้อยคนจะมีความรู้สึกนะครับโอ้ยทำไมของแพงหรือต่างๆเหล่านี้ตัวนี้เลยทำให้ทรัมป์เนี่ยได้ประโยชน์จากกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นในกรณีพูดง่ายๆผู้นะการแยกขั้วเนี่ยรุนแรงการสวิงที่เป็นกลุ่มของ
ค่ะ
independent นะมีจริงแต่จะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อน independent เนี่ยสวิงกันเยอะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยผิดพลาดนิดหนึ่งสวิงแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่ามี fixed vote fixed vote ก็คือไม่สวิง นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มก็เรียกว่า independent กลุ่ม independent ผมขอเรียนว่ามี2กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งมีการ fix แล้ว พูดง่าย แต่เพียงแต่ว่าไม่ commit ทั้งหมด fix คืออะไรผมไม่เอาทรัมป์ผมไม่เอาไบเดนกลุ่มเหล่านี้จริงๆ fix พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็สวิงเนี่ยผมคิดว่ายากมาก เพราะฉะนั้นก็จะเหลือกลุ่มที่สวิงนะครับประเภทที่ ยังไม่ชัดเจน ซึ่งอาจจะเรียกว่ามีไม่มากนะถ้าเป็นสมัยก่อนกลุ่มเหล่านี้เป็นตัวตัดสินนะครับ
ค่ะ
มีไม่มากนะเพราะสองไอ้อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับไอ้กลุ่มเนี้ยซึ่งจะเป็นตัวที่อธิบายเรื่อง swing state อ่ะอ๋อเจ็ดรัฐอ่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรครับเรื่องของจอร์เจีย เรื่องของอะไรครับอิลลินอยส์นอร์ทแคโรไลนานะครับเรื่องของอะไรครับแคลิฟอร์เนียโทษนะทางด้านของมิชิแกนนะครับสิ่งต่างๆเราเนี่ยซึ่งทรัมป์ยังเป็นตัวนำอยู่นะในขณะนี้นะครับว่า swing vote นั้นเนี่ยมันชนะกันสังเกตดูฮิลลารีชนะทรัมป์แต่มาแพ้ swing vote นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็คงจะต้องอยู่ที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวตัดสินยังไง เพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่าความไม่แน่นอนยังมีอยู่ แต่ถ้าดูจากตรงนี้ทรัมป์ยังมีความได้เปรียบ และทรัมป์ยังมีความรู้สึกกำมลามา และที่สำคัญก็คือทรัมป์เนี่ยกับโต้วาทีเก่ง สามารถ mock คนเก่ง พอ mock คนเก่งเนี่ยกำมลาจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วครับ ว่าอะไรครับ ไปเจอแบบทรัมป์เพราะตอนเขาก่อนเนี่ยเขาไม่เป็นตัวถูกกระทำตอนนี้ทรัมป์กำลังเจอตัวที่จะเล่นงาน เพราะฉะนั้นทรัมป์นี่เก่งทางด้านนี้ เพราะกำมลาต้องมาพิสูจน์ว่านะครับมีนโยบายมีอะไรขึ้นมา แต่ตอนนี้เจอศึกหนักศึกจริงนะครับในกรณีจะแก้เกมยังไง
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องมาดูต่อ แต่ถ้าดูจากแนวนโยบาย ผมเชื่อว่าแนวนโยบายเนี่ยค่อนข้างจะมีการ fix นะครับจะแตกต่างกันไม่มากมายเท่าไหร่ครับ
ค่ะแต่ก็จะบอกว่าทรัมป์เนี่ยก็จะไม่ได้โจทย์ง่ายเหมือนเดิมหรือว่าจะเล่นเกมเดิมได้หรือเปล่าคะอาจารย์เพราะว่ากมลาแฮร์ริสขึ้นมานะคะเป็นผู้หญิงผิวสีนะคะมีเชื้อสายเอเชียนะคะแล้วก็เธอก็เป็นนักกฎหมายนะคะถึงจะไม่ได้เห็นการดีเบตกับทรัมป์โดยตรงนะคะแต่ว่า เรียกว่าความรู้พื้นฐานนะคะแล้วก็ประเด็นหลักการเหตุผลนะคะคือทั้งวัยทั้งความรู้ความสามารถเนี่ยก็ไม่ด้อยเหมือนกันนะคะคือทรัมป์จะมาใช้จุดอ่อนโจมตีอย่างไบเดนนะคะ Weak Joe นะคะ Lazy Joe เนี่ยเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้ละต้องมาด้วยหลักการเหตุผลนะคะเวทีดีเบตก็อาจจะเข้มข้นนะคะแล้วก็ทางเดโมแครตเขาก็เชื่อกันว่าถ้าเป็นกมลาแฮร์ริสมานะคะ โอบามาก็ต้องมาช่วยนะคะมิเชลโอบามาคลินตันไบเดนก็ต้องมาช่วยคือแพ็คหลังก็ต้องแน่นมากเหมือนกันนะคะเกมการหาเสียงมันจะเปลี่ยนไปยังไงคะอาจารย์
ครับดีมากเลย ถูกต้องครับกมลาฮาริสนั้นเป็นนักกฎหมาย อย่าลืมนะครับ นักกฎหมายเนี่ยเขาจะจับประเด็นเก่ง นะครับ
ใช่
แล้วก็สังเกตดูเขาเคยเล่นงานน่ะที่เขาได้เป็นรองประธานาธิบดีเพราะอะไรครับเขาเก่งอ่ะนะครับเล่นงาน ทางด้านไบเดนจำได้ไหมครับนะครับทำให้คะแนนเขาก็พุ่งขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบเพียงแต่ว่าพอมาเป็นรองประธานเขาก็เก่ง ควรจะรู้ว่าควรจะเล่นบทอะไร นะครับเพราะฉะนั้นภายใต้ไบเดนก็เล่นบทอยู่กับไบเดนตลอดเลยเพราะฉะนั้นคือซ่อนในความเก่งเอาไว้เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้นะอาจารย์เห็นด้วยครับว่าตัวเขาเก่งเนี่ยหนึ่งเขาฉลาด
อืม
นะครับดูจากภูมิหลังดูจากที่เขาแสดงการที่มาโต้วาทีในช่วงที่แข่งกับไบเดนเขาก็แสดงออกมาแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ดีก็คือว่า เขาออกมาในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นตัวที่ทางด้านไบเดนจะมาเรียกว่าเล่นเป็นตลกตลกนะครับกับไอ้ตัวเล่นงานไบเดนเพราะอายุมากหรือเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีทางด้านของทรัมป์ถ้าเล่นพลาด มันก็เหมือนกับอะไรนะครับถูกมองว่าเฮ้ยคุณกำลังเล่นอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งดูแล้วนะครับมีคัมภีร์ภาพมีลักษณะที่มันเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับเป็นแบบนี้คุณเล่นแบบนี้จุดอ่อนของทรัมป์ที่มาจากตรงนี้มันก็จะเผยออกมานึกออกไหมครับอันนี้เห็นด้วยเลยครับแต่ว่าในกรณีก็คือทรัมป์เนี่ยมีความเก่งอยู่อย่างหนึ่งบางทีไปโต้วาทีเนี่ยคุณนึกออกไหมเวลาที่คุณตื่นเต้นโต้วาทีเนี่ยบางทีพอเจอไอ้คนประเภทอย่างเงี้ยมัน คิดแล้วเพลิดได้เลยนึกออกครับเพราะฉะนั้นต้องมีความเข้มแข็งเพราะนั้นนี้ก็เห็นด้วยครับว่าแต่ว่าอันนี้เขาต้องมาแสดงฝีมือแล้วนะครับว่าในกรณีว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าผมเชื่อว่าการโซเชียลมีเดียเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญคุณลองดูนะฮีลารีที่เก่งมาก
ค่ะ
โต้วาทีนะฮะชนะทรัมป์ทุกครั้งเลย นะครับแล้วชนะแต่มันแพ้เพราะโซเชียลมีเดียเพราะโซเชียลมีเดียนี่อะไรครับไปบอกว่าฮิลลารีเลวมากฮิลลารีเลวมากเลวมากไอ้เราก็งงๆเราก็ดูประวัติของแต่ละคนมันไม่ได้เลวอย่างนี้เลยหรือว่านะครับแต่โซเชียลมีเดียหรือคนอเมริกันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนฉลาดนะครับพอออกมาเป็นแบบเนี้ยอะไรครับเรียกว่า dead of truth ไงมันกลายออกมาเป็นเลวมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบนี้ก็แพ้ใน
ค่ะ
swing state นะครับซึ่งตัดเชือกอยู่ไม่กี่รายนั่นเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ แสดงว่ามันต้องสู้ด้วยสงครามสื่อด้วยเช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านดิโมแครตอ่อนแอทางด้านนี้นะครับแล้วผมคิดว่าสงครามสื่อเนี่ยเป็นสงครามที่ไม่มาจากอเมริกันเท่านั้นเองผมเชื่อว่าภูมิรัฐศาสตร์จะเป็นอีกส่วนนึงที่ช่วยโจมตีทางด้านดิโมแครตเพราะฉะนั้นนะก็จะมีบางประเทศต้องการให้ทรัมป์ขึ้นเพราะสื่อพวกนี้มันไม่ใช่สื่อที่มาจากอเมริกันเท่านั้นเองและทางด้านดิโมแครตเนี่ยทางด้านริพับลิกันเก่งมากทรัมป์นี่เล่นสื่อนี่เก่งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นได้ชัดนะว่าตัวเนี้ยนะครับคุณดูสิครับเวลาเขาเปิดในตัวแอปอ่ะไบเดนเปิดทรัมป์เปิดไบเดนมีคนเข้าเป็น follower ประมาณเป็นหมื่นทางด้านทรัมป์ปั๊บเดียวเป็นล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมก็คิดอันนี้ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ต้องมาจับตามองว่าไอ้การหาเสียงอ่ะมันไม่ใช่ชนะกันด้วยของไอ้ตัวนี้เท่านั้นเองแต่เรื่องของการที่จะบิดเบือนและให้เกิดมีความรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นยังไงขึ้นมาบ้างเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ จะมีความเข้มข้นในการหาเสียงครับ